สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเบิร์ด Official นะคะ นี่ค่ะ Official นะคะ นี่กับบาเลียเบียนะคะเพราะเห็นเห็นตาโดนแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิ ประมาณเท่าไหร่ สิบห้าวะสิบห้าสิบหกประมาณนี้นะคะ นี่กระทาคืนฉากซองนะคะ
อยู่บนเวทีหนามากเลย
แมนมือจนตอนกลางกินจอยๆนะคะ ว้าย มือคือเย็นแท้
มันเหมือนน้ำแข็งเลย
เอออุ้ยเย็นแห้งเย็นจอยจอย มาเอิญเลยที่อยู่ที่สารคามนะคะ สารคามบ้าน
สารคามหรือ
ฮะ
สารคามหรือสุรินทร์
สารคามพี่ไปเอิญแล้วตัว อ่าไม่ได้ตั้งใจนะ เอาก็สุ่มหนาไกลเลยพี่ บางหัน บางหันใส่สีเหลือง เอ้ยใส่สีส้ม ข้าจะเรียนโทรศัพท์ทุย <laughs> พ่อเอาไปใส่ ข้าเรียนโทรศัพท์ ฉากขึ้นมาลืมเปลี่ยนหัวสูตรว่าเป็นสีเหลือง เอ้า ชายคนนี้เขาเคยเป็นบ้า <laughs> ชายคนนี้เขาเคยเป็นบ้า นี่แตงสาวาน สามคนสามลุก ลุกหนี
เหมือนผอมกลางอ้วนเลย
ความกลางวันมาสั่น น่ะ เดือนหนาฉันก็เต็มน้องเดือนหนาฉันก็ ตัววี กินนะ
น่าจะมันรูปไข่ไง
แต่ใช้เป็นรูปหยังงูเราใช้ไหลลงมาเบิดเป็นรูปวงกลม
นี่อยากอะไรมึงนี่แต่ว่า ลืมซื้อให้ไลค์คือเธอ ต่อคลิปซ้ำโอ๊ย นี่อันน้ำดำเขาเออยังก็เอามาให้ไลค์หน้าผากไหมแต่พวกเธอ
เป็น เพื่อนหยังเกาะ
บาง ให้ไลค์
แม่น
ให้ไลค์หน้าผากนี่ต้องให้ไลค์เพราะว่าหน้าผากมัน ลาน หน้าผากมันถึง นี่ปล่อยหวาน
<laughs>
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเพราะว่าเฮ็ดแล้วยาน มันมีประวัติเฮ็ดปล่อยหวานแล้วยาน เฮ็ดปล่อยหวานแล้วเห็นพี่ ฮะ เออตะเบียบ่
แป๊บนึง
นะคะมานี่มาเข้ากล้อง
หิวข้าวอ่ะ
สวัสดีค่ะ เอามาเข้าแม่กล้อง เธอจะเอาไปข้างนอกอยู่บ่เนี่ย บ่อันจากรถไปแล้วเขาเอาไปข้างนอกอยู่บ่ สวัสดีค่ะชื่อว่า
ดีค่ะ
มิเชลนะคะ
มิเชลนะคะ
น้องมิเชลสวยมาก
ไม่น่าไม่น่าอ้วนจังเลยอ่ะ หน้าผมพอดีอยู่
แต่งหน้าสวยมาก เบิ่งสิวฉันสิวฉันมันยุบลงเนี่ยบอก
อยู่
ยุบอยู่ใช่ไหม ดูสิยุบตรงไหน
แต่ว่าเราแต่งหน้าซุมื้อเดะ มันเลยเป็น
ใช่มันก็เลยแบบบ่ได้พักหนาเนาะ ตอนนี้เป็นโฟมล้างหน้าใหม่กับ
ไปใส่สบู่นำ ใส่สบู่แล้วก็ครีมบำรุง
นี่ก็ใส่ครีมบำรุงอยู่ใส่อัน
แล้วก็ไปหาใส่ อั่น มอยเจอไรเซอร์อิหยังซี้
เออมอย เอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ สวัสดีค่ะ พี่เบียร์สวยมาก เออ
พี่วิยา
เออ
พร้อม burn หรือยัง พร้อม burn หรือยัง
บัลละบัลละบัลละ
พร้อม burn หรือยัง พร้อม burn หรือยัง
เขาห้องมือไหนอ่ะเคยห้องมือไหนยี่สิบหก
เขาว่าอยู่วันที่ยี่สิบหก
สิขอว่าแฟนแฟนเอาบ่แฟนน้องสิเป็นให้เอาบ่เอาบ่
เอาบ่ อาบอ
เอาบ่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 
วันที่ยี่สิบหกเจอกันนะคะพร้อมกับโชว์ใหม่นะคะ
ท้าฟังนะคะ เพลงใหม่
เพลงใหม่
เจอเด็กนึกว่าจะเด็กเฮ้ยขึ้นแม่ไปค่ะขึ้นโชว์กันนะคะ นี่ก็ลงมาจากฉากสองแล้วนะคะ ต่อไปก็เหลือฉากรวมเป็นฉากรวมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอีหลาก็จะได้ขึ้นฉากรวม ฉากรวมแล้วก็ได้พักข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งเลยเอ้ยได้พักอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงเอิงเพราะว่าเตยล่าประมาณเกือบตีห้าครึ่งประมาณเกือบตีห้าครึ่งนะคะ ประมาณนี้เตยลา ส่วนสิลุกขึ้นมาเตยลาอะไรนี่โอ้ยทำใจลำบากแห้งค่ะพ่อพี่น้องคะโอ้ยมันอากาศหนาวแม้มันเย็นอากาศมันเย็นค่ะ ขนาดตอนนี้ก็ยังเย็นมือเย็นจอยๆอยู่ข้างล่างบ่ค่อยเย็นเท่าใดนะคะขึ้นไปเทิงๆนี่โอ้ยเย็นว่าสันค่ะเพราะพอจะว่าอยากขึ้นไปเทิงๆหัวใจพี่น้องไว้สาดไว้เอ๊ะสมบัติเชิดเธอแรกนึกว่าโชว์ไม่สิได้แสดงมือนี้นะคะ ที่จริงบ่แม่นเพิ่นว่าแสดงวันที่ยี่สิบหกนะคะยี่สิบหกเปลี่ยนโชว์ใหม่เปลี่ยนเพลงใหม่ละค่ะเพลงที่อีหลาเพลงที่เซตชะนีได้เต้นก็คือเซตที่อีหลาได้เต้นนะคะเปลี่ยนเป็นเพลงรอลุ้นนะคะว่าเป็นเพลงยังทากระแซ่บมากนะคะแต่ว่าอีหลากำลังหาเทอยู่ค่ะเฮ็ดบ้านเป็นทาอีหลาเฮ็ดมันคือจังทาหยังกับบ่ฮู้ทามาหยอกหากบ่เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บแซ่บเขาเจ้าเฮ็ดงามๆอีหลาแล้วคือทาอิหยังกับบ่ฮู้นะคะโอเคค่ะค่ะก็ลงมาจากฉากรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เอายังบ่แม่โลกก็จะเปลี่ยนผันตั้งมากระถอดหัวถอดหมวกออกนะคะ เตรียมหาเตยล่ากับตีห้าดูละค่ะตีห้านะคะตีห้าอ่าตีห้าตีห้านะคะเตยละ
บอกให้เธอเป็นคนบอกฉันเป็นแบบ
ลามือบอก
ลามือภาษาใบ
เออทำไมนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะแต่จะเฮ็ดถ้าต้องเฮ็ดบอกหมอลำแล้วมือนึงบอกหมอลำเออนี่นะคะ เตรียมเปลี่ยนสูตรหาแนวอยากแนวกินค่ะพ่อพี่น้องกับนอนค่ะ นอน กระทาคุณครูมันมาปลุกนะคะถ้า ถ้าครูบอกว่าอันจบฉากนี้แล้วก็เตยล่าเนาะ ปลุกกันถ้านอนทั้งรถบัสกับบริเตยค่ะ เพราะว่ารับยาว ต้องนอนอยู่ ใส่รองนี่ล่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
โอเค ไปพี่ ว่ามีหยังไรค่ะพ่อพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ได้ สิแก้หัวแล้วค่ะ แล้วจะแก้ให้เบิ่ง แกะหัว ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ นี่ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชุด แล้ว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 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะตอนนี้ละค่ะแล้วก็อีหลาก็จะ เปลี่ยนชุดออกแล้วก็จะนอนนะคะ ถ่ายเตยไล่อีกทีนึงอะตอนมีคนมาปลุกนะคะ โอเคค่ะ เอา กำลังจะปิดคลิปแล้ว
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยทำไมหน้าเทาจัง
เอา สำหรับคลิปนี้
ไม่มันไม่ได้เทามันเขียว
เออ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตอนนี้ก็กำลังจะเตยล่านะคะ เป็นเวลา ประมาณตีห้ายี่สิบสองนะคะ จะเตยล่าแล้ว ก็กำลังเตรียมตัวจะขึ้นเตยล่านะคะ โอ้ยหนาว หนาวโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หยกปภาดาและเพิ่น Official นำเด้อจ้าเด้ออย่าฝากเริ่มอีหลาเด้ออีหลาหยกปภาดาคนโหคนดีเลยนะคะ คนโห บ๊ายบายจ้า